รองเท้าเก่า ใช้ไม่ได้ เอามาแกะเชือกออกก่อน เดี๋ยวเอาไปปลูกต้นไม้ เชือกเอาไปใช้ประโยชน์อื่นได้ ผูกนู่นผูกนี่ได้ มันเชือกมันเหนียวไง ก็จะได้แบบนี้ เดี๋ยวเอาไปใส่ดิน เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ เดี๋ยวเราไปปลูกต้นคุณนายตื่นสายกันนะคะ เด็ดเลย อันนี้ดอกสีแดงๆไปเลย ปลูกไปเลยค่ะ ทิ่มไปเลย เดี๋ยวเขาก็เป็นเอง เขาติดง่าย คุณนายตื่นสาย ใครมีรองเท้าเก่าก็เอามาทำนะคะ จะได้ไม่ต้องไปเผาทิ้ง ให้เสีย อันอากาศเป็นพิษเนาะ ทำอย่างนี้เลย รดน้ำหน่อยๆ น้ำข้างๆนี่แหละเอามารด เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เรียงไว้ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะ หน้าบ้านอะไรอย่างนี้ก็ได้ หรือใครมีไอเดียแปลกๆใหม่ๆก็ลองทำดูนะคะ